ข่าวด่วนข่าวไว ข่าวดีข่าวร้าย แต่อันนี้นะครับ เนื่องจาก Disney Hotstar มีคนใช้ Android แล้วบอกว่า Talkback เนี่ย กดเข้าสู่ระบบแล้วใส่เบอร์โทรศัพท์ โอ ที พี ไม่เห็นมันไปหน้าใส่ โอ ที พี เลย ทำอย่างไรแก้ไขอย่างไร ไปติดตามกันครับ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมนะครับอ่ะก็ต้องไปหา เดี๋ยวนะครับ หาอะไรเนาะปุ๊บอ่ะ
แอบละ
นี่
รายชื่อแอป Disney บวก
Disney Plus เข้ามาเลยครับ
Disney บวก Open Navigation เรือปุ่ม
อ่ะ เราก็
สมัครสมาชิก
สมัครสมาชิกไหม
Open Navigation เรือปุ่มหน้าหลักยี่สิบห้าจากแปดร้อย
อ่ะ ปัดซ้ายมาที่ซ้ายมือบนนะครับมาที่ Open
สมัคร Open Navigation เรือปุ่ม
Navigation Dir เคาะเข้าไปครับ
เมนู
แล้วก็ปัดขวามา
เข้าสู่ระบบสระเอ
จะมีปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ กดเข้าสู่ระบบปุ๊บ
Disney บวก กลับปุ่ม ไม่อยู่ในรายการ
เขาก็จะ ให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ที่คุณสมัครใช้งาน Disney Plus Hotstar กับทางเครือข่ายไว้
เข้าสู่ระบบเพื่อดอนี้ขหิสระดำเนินการต่อ
เข้าสู่ระบบเพื่อดำเนินการต่อครับ ปัดขวามา
เบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณช่องแก้ไข
เบอร์โทรศัพท์ช่องแก้ไขหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
Showing number keyboard
เบอร์ที่จะใส่ต่อไปนี้เป็นเบอร์ทดสอบเบอร์ทดลองนะครับ ไม่ใช่เบอร์จริงๆในโลกนี้นะครับ ผมก็จะใส่
แปดจุดศูนย์
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์อ้าวศูนย์แปดแปดเลยเหรอ
แปดแปดแปด แปดจุดสิ้นสุดของช่อง ห้า
ห้า
ห้าสองสองจุดสิ้นสุด
ห้าห้าเอาผมมั่วเลยนะครับ
ห้า ห้า
อ่า
ห้าหกหกห้าห้า
ตอนนี้กี่เบอร์แล้วครับ
สองสองจุดสิ้นสุดของช่อง
อ้าว น่าจะใส่เกินใส่ถูก ใส่ผิดอ้าว
สองสอง
ผมใส่เกินไป โอ้
ห้าห้าจุดสิ้นสุดของช่อง
จริงๆต้องใส่ตัวเลขสิบตัวเป็นเบอร์โทรศัพท์จริงๆนะครับ แต่เมื่อท่านกดที่ปุ่มดันขวามือสุด หรือคุณปัดขวาไปที่ปุ่มดันนะครับ จะไม่มีปุ่มดำเนินการต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะ ลองหาให้เพื่อนๆนะครับ กดที่ปุ่มดันไปก็ได้
ดัน
อ่า อ่า ดันปุ๊บ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
อ่ะซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว ปัดขวามา เนี่ย
กลับปุ่มเข้าสู่ระบบเพื่อดอนี้ขหิสระดำเนินการต่อ
กลับ เข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบเพื่อดำเนินการต่อเคาะตรงนี้ ไม่มีผลใดๆครับ ปัดขวาครับ
ศูนย์ แปด แปด ห้า สองห้าห้า
โอ้โห เบอร์อะไรเนี่ย
หก ห้า สอง สองห้า
โอ้โหโอ้โห
ช่องแก้ไขเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณ
ปัดขวาอีก ไม่มีอะไรเลย ไม่มีปุ่มอะไรให้กดดำเนินการต่อเพื่อไปขอ โอ ที พี เพื่อมาล็อกอินเข้าสู่ระบบ ให้คุณอยู่ที่ช่องแก้ไขเนี่ย
เข้าสู่ระบบเพื่อดอนี้ขหิสระศูนย์
อ่า
แปดแปดห้า
เบอร์เนี้ย
สองห้าห้าหกห้าสอง
เบอร์โทรศัพท์ของคุณนะสิบตัวนะ
สอง ห้า ช่องแก้ไขเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณ
แล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง แต่ครั้งที่สองค้างไว้ อืม อันนี้คือเทคนิคครับ Talkback ไม่ access แต่เราก็ต้องหาเทคนิคให้เขาเข้าถึงจนได้ อ่ะ มันจะร้าย แต่เราก็ทำให้เป็นดีได้ครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ครั้งที่สองค้างไว้ ปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ มีผลอะไรไหม
Showing number keyboard
น่ะ เขาบอก showing number keyboard ปัดขวามา
ดำเนินการต่อปุ่มดำเนินการต่อ
นี่ มีปุ่มดำเนินการต่อโผล่มาให้แล้วครับ เพียงแค่คุณหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ครั้งที่สองค้างไว้ แล้วปัดขวาทีหนึ่งจะมีปุ่มดำเนินการต่อ
กำลังแก้ ดำเนินการต่อปุ่ม
แล้วคุณหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ดำเนินการต่อปั๊บ
กรุณาก่อนออกหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ถูกต้อง
แปว กรุณากรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ถูกต้องครับ ของผมใส่เบอร์ผิด ถ้ากดดำเนินการต่อเขาจะไปหน้าใส่โอเขาจะมีหน้าต่อไปที่หน้าสำหรับป้อน โอ ที พี นะครับ คุณก็รับรหัส โอ ที พี มาแล้วก็กรอกให้แล้วเรียบร้อย สี่ ตัวก็จะเข้าใช้งาน Disney Plus Hotstar บนระบบปฏิบัติการ Android ได้แล้ว ก็เป็นคำถามจากบริการหมอคอม ในวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนเช้าเลย ตอนนั้นผมยังบอกวิธีการสมาชิกไม่ได้ แต่พอหาวิธีแก้ไขปัญหาจากร้ายเป็นดีแบบนี้ได้ ก็เลยมาเป็นข่าวด่วนข่าวไวข่าวดีข่าวร้ายไอทีกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กันครับ ลงชื่อเข้าใช้ได้นะครับ ถึงแม้จะไม่มีปุ่มดำเนินการต่อ ให้เราเราก็ทำให้มันขึ้นมาได้แบบนี้นี่เอง ลาไปก่อนแล้วครับ กับผมสีโชควรินันท์บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus จากทางสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนาครับ สวัสดีครับผม Disney Plus Hotstar
หมอคอมรีวิว